Rest day not on my watch. Saturday sweat session in full effect.
Jahoholor
สวัสดีค่ะ Good morning กับเช้าวันเสาร์เนี่ยนะคะ วันนี้เจ้าโอก็มาออกกำลังกายนะคะ ที่สวนลุมพินีนั่นเองนะคะ แต่อันเนี้ยแวะมาจอดรถก่อน วันนี้ที่เจ้าโอมาถึงนี่นะคะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะมาทำแบบเคลียร์งานนิดหน่อยนั่นเองนะคะ เพราะอาทิตย์หน้าเราจะไม่อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเรามาทำให้เสร็จในวันเสาร์อาทิตย์นี้ดีกว่า
ฝนจะ
พาไปวิ่งสวนลุมแบบไม่ต้องเดินอ้อมนะคะ แต่ว่าลัดนิดนึงก็จะเจอร้านแพนนี่ฟูตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเดินเชื่อมตัดตึกไปเลย นี่เดินมาอย่างนี้ คือใครจะเดินทะลุโรงแรมก็ได้ข้ามถนนนะคะอ่ะเดี๋ยวพาเดินทะลุโรงแรมแกรนด์ไฮแอทนะคะแสดงว่าเราก็จะลัดนิดเดียวนะทำคุกกี้อะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็เลี้ยวขวา ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ แต่ถ้าขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบโซนโรงแรมอะไรอย่างนี้นี่นะคะ ออกมาก็จะเป็นริมถนนอ่ะทุกคนว่าลัดหรืออ้อม <laughs> แต่ว่าคิดว่านี่คือลัดหรืออ้อม
แต่ว่ามันก็รันวันนี้หนึ่งว่า แปดโมงเป๊ะ ในเช้าวันเสาร์อย่างนี้นะคะ
อุ๊ยพรหมลิขิตมีใครส่งหมอมาปาดหน้าเรา อุ๊ยเดินมาด้วยกันข้ามถนนด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันเพราะรักของเรามันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะข้ามถนนเสร็จก็เดินตรงเข้ามาเลยนะคะ ตรงทางจอดรถเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทะลุเข้าไปในสวนได้เลยนะ เอ้ยไม่ใช่แอบแวะกินอะไรข้างทางก่อนนะ
เรายืดเส้นกันก่อน โอ้ยตึงแค่นี้ก็คือตึงมากอ่าเอายัง นี่คือเอาแล้วเนาะโอเค ไปกัน
ทักทายจ้าคุณพี่แดดมันร้อนอะไรปานนี้คะตอนแรกนึกว่ามาวิ่งที่นี่ต้นไม้เยอะๆจะร่มที่ไหนได้นี้จ้าแดดเต็มๆอยู่นะ ต้องรอถึงโค้งข้างหลังก่อนนะคะแถวๆฝั่งวันแบงคอกอันนั้นจะค่อนข้างร่มมากๆค่ะใครยังไม่รู้ที่นี่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะทุกคน ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเรามารีวิวให้ในรอบหน้านะ คอมเมนต์ไว้เลยเจ้าโอเปลี่ยนไปวิ่งทางที่คนไม่เยอะด้วยนะทุกคน ทางที่คนเยอะๆแล้วเราขี้เกียจแบบว่าไปหลบเขาหลบอะไรนะ อยากวิ่งทางโล่งๆเพราะว่าโจหายใจแรงมากทุกคนแบบคนข้างหน้าได้ยินเสียงแล้วเขาจะหันมาเลยอยู่นะ
ก็แอบ
อันนี้ที่อัดมาอย่างนี้เพราะว่าวิ่งจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่ใช่การมาอัดคลิปแบบแอบเราวิ่งกันจริงๆค่ะปลายนี้คือเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคนสังเกตว่าจะมีการยกมือขึ้นมาช่วยในการวิ่งแบบฮึบๆๆอ่ะเพราะมันเหนื่อยมากจริงๆอันนี้คือเจ้าโอวิ่งตลอดเลยนะ
ตรงช่วง
เหนื่อยมาก นี่นะคะ ออกมาทางออกด้านข้างแล้วจะไม่เหมือนกับตอนแรกที่เราออกมานะ ตอนที่เราเข้าเราเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ มันจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลจุฬา คือตอนแรกเราจะบอกคิดว่าจะมากินเซเว่นตรงนี้ แต่เหมือนมันจะปิดหรือเปล่าหมดยัง โอเค โอเค หรือจะเดินไปหลังสวนดี ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขี้เกียจถ้าหลังสวนเดี๋ยวยาว <laughs> เดี๋ยวยาว อ่ะ ขออวดนะคะ Strava เมื่อกี้ อยู่ที่เพจ เจ็ดนะคะจุดหนึ่งสามสองกิโลในเวลาสิบห้านาทีนะคะ ประมาณนี้เลย คือจริงๆอาจจะวิ่งไปครบรอบก็ได้นะทุกคน แต่ว่า นึกว่าอันนี้ใกล้เซเว่นไง ก็เลยออกตั้งแต่ตรงนี้ นี่มันก็จะเป็นร้าน เอฟ ไอ เอ็กซ์ and อะไรสักอย่างเนี่ย คนวิ่งเขาก็มากินกันตรงนี้นะคะแกมบ้านชุดติดแกรมนะ อันนี้เป็นชุดออกกำลังกายจริงๆนะทุกคน ไม่ใช่เอาแบบชุดใส่ดงใส่เดี่ยวมาวิ่งนะทุกคน เพราะมันจะมีแบบว่าเหมือน sport bra เลยกระชับอยู่ข้างใน เธอดูแดด นี่คือแดดแปดโมง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ จะจะเก้าโมงแล้วแปดโมงสี่สิบแล้ว ฉันก็คือจับเวลาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงตรงนาฬิกาเนี่ย นาฬิกาก็คือจะจับ เวลา เดินตั้งแต่ที่ออก <laughs> ที่จอดรถอะมาถึงที่สวนแล้วก็วิ่งใดๆใช่ป่ะแต่ว่า ไอ้ Strava เมื่อกี้คือแค่นับแค่วิ่งอย่างเดียว ก็คือจะวิ่งสองกิโลนะ ยังไม่ได้รวมเดินมาแล้วก็เดินกลับอีกนะคะ <sighs> เพราะว่าเดินมาก็ยี่สิบนาทีแล้วอะ <laughs> เก้าโมง ตอนนั้นว่าจะพาไปแบบกินไข่ปิ้งอะที่เขาใช้มือจับแล้วไข่มันจะเป็นสีๆอะเออฉันกะจะพาไปกินนะแล้วก็เอ้ยมันยังไม่เปิด อะไรอย่างเงี้ยเลย กลับตึกดีกว่า หมายถึงข้างบนที่ออฟฟิศเนาะโจก็ซื้อกาแฟไว้อยู่แล้ว ดูฉันห้อยกระเป๋านี้มาวิ่ง จริงๆนะวิ่งเขาต้องมีกระเป๋าแต่ว่าฉันอะ ไม่มีอะ แต่ว่าแอบเห็นอันใหม่ที่เขาเป็นแบบเหมือนสวมอะ ที่มันแบบเหมือนผู้ชายสวมเท่ๆอะเอออันนั้นน่าสนใจ มีความน่าสนใจอยู่ มาฮะ แวะเซเว่นนี้กัน คือเจ็บคอแล้วคอแห้ง น้ำที่เราจะกินก็เป็นน้ำ ให้บอกเลยไหมเกเตอเรด เราไปหยิบกันเดินมากๆแต่อยู่ไหน โอ้แต่องุ่นไม่มีน้ำตาลแสดงว่าอันนี้มีน้ำตาลเหรอโอเคเราลองเปลี่ยนเป็นกินองุ่นดีกว่า โอเค เป็นองุ่นแล้วกันนะคะ no sugar ด้วยแสดงว่ามะนาวที่ฉันกินมาตลอดมีน้ำตาลเหรอ <laughs> รวมเดินด้วยนะเราก็มาถึงตูดใต้ตึก ตรง สี่จุดเก้าห้า ค่ะแล้วเดี๋ยวเดินกลับไปไหว้พระใหม่ก็คิดว่าน่าจะรวมๆแล้วห้าโลตามนี้โอเคเดี๋ยวไปไหว้พระกัน เออไหนๆก็ไหนๆมาเช้าๆเนาะ ไหว้พระพรหมกันหน่อยดีกว่านะคะเดี๋ยวจะให้ดูค่านางรำก่อน คือตรงชุดพวงมาลัย ได้เท่านี้ทุกคน เอาอด <laughs> ไม่มีไม่มีเงินสด เขาบอกเขารับแต่เงินสดจบนะ โอเคเลย <laughs> แล้ววันนี้อารมณ์ดี อาจจะเป็นการตื่นเช้าโดนแดดได้วิ่งเลยอารมณ์ดีก็เลยโอเคไม่เป็นไร อันนี้นะคะก็จะมีที่ซื้อดอกไม้พวงมาลัยอยู่ข้างหลังนู้นนะถ้าจะไหว้องค์นี้นะคะอันนี้เมื่อกี้ซื้อมาชุดละสามร้อยนะคะ เอออะไรอย่างนี้ดีกว่า โอเค นี่จ้ะ ฝากองค์ท่านเอ็นดูลูกช้างด้วยนะคะ โอเค ขึ้นไปทำรายงานกันได้
แต่ว่าคนเราจะว้าไปได้กี่ที่ต่อหนึ่งวัน อ่ะ คือฉันยังทำรายงานไม่เสร็จหรอกนะ มันหมดเวลาแล้ว มันต้องคัดนะคะ มันต้องมาต่อแล้ว ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมง สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที โอเค ก็คือ <laughs> ประมาณจะบ่ายสองแล้วใช่ปะก็คือควรมาฟิตเนสต่อแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้แดดกำลังดีเลย คิดว่าไม่น่าจะมีคนว่ายน้ำ แล้วก็ในฟิตเนสคนน่าจะน้อยนะคะ
นี่นะคะเป็นวิวที่สวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าแบบสีฟ้าสวยสดใส แล้ววันนี้นะรถไม่ค่อยติดเลย ปกติตรงนั้นนะคะ ติดยาวมาก อ่ะอวดแคลอรี่ เวลาผ่านมาตั้งนานแล้ววิ่งได้เท่านี้เองอะ <laughs> burn ได้เท่านี้เอง ต่อไปมายก weight นะคะ ยกดัมเบลเอยใด ต้นแขนจะเล็กหรือไม่ กล้ามเนื้อจะขึ้นแทนหรือเปล่า
อ่ะก็ยังไม่แน่ใจ
มาต่อที่ตรงหน้าท้องนะคะ
เล่นลูกบอลยืดเส้น
คือต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่ยิงยาวมากๆ ไม่ได้พักผ่อนเลย คือออกนอกบ้านทั้งวันจนเย็นเลย
กลับไปคงสลบ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ